หน่อไม้ยาย อุดมสมบูรณ์นะคะที่บ้าน ไม่อึดไม่อยาก กินนำกะบ่ทัน แม่อยู่บ้านเราทั้งขายทั้งแจก กินนำบ่ทันแล้ววะ ทั้งขายทั้งแจกนำ อุดมสมบูรณ์อยู่บ้านเราก็ไม่อดตาย หน่อไม้ก็เกิดดีดี บ่อปลาก็ ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะ บ่มีคนพัฒนาซอยเพิ่น ผู้เฒ่ากำลังแรงงานเพิ่นก็บ่ไหว เพิ่นก็รอว่าเมื่อใดลูกสิพากันต่าวมาอยู่บ้านมาพัฒนาเอาเองเด้อแล้ววะ หนองซอกหนองสระกะมาเบิ่งมาพัฒนาเอาแล้ววะ เฮ็ดบ่อปลาสองบ่อก็บ่มีคนมาเบิ่งมาแยงให้ลาว เถียงก็จนเป็นเถียงนาฮ้างแล้ว พี่น้องดูต้นอันนี้นะ ใหญ่มาก ค่อยว่าสิให้จ้างให้เขาเจ้ามาตัดให้อยู่เด้เนี่ย ใหญ่เกิน ใหญ่มากมาย สูงลำต้นใหญ่ โอบกอด โอบกอดบ่หุ้มแล้ว ต้นใหญ่มาก กลับมาบ้านทีก็ไม่อยากจะกลับไปทำงานแล้วค่ะ อยู่บ้าน คันคนขยันกะหาอยู่หากินหาปูหาปลาแถวไฮ่แถวนาแถวคลองแถวหยังเฮานี่ล่ะเนาะ ข้างนี้ก็เป็นคลอง ฝั่งนี้ก็เป็นหนองสระ สระเลี้ยงสระป่าธรรมชาติก็พออยู่พอกินจ้ะ อุดมร่มเย็นอยู่บ้าน สุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านเรา